แป๊บนึงเดี๋ยวซื้อขนมมาให้ ถ่ายน้องก่อน พีท คุณโสพีทโอ้ยน่ารัก
ตามป้ายเลยพี่
น่ารักเอ็นดู
ป้ายเลยถ้าถ้าผมนี่ก็หญิงกับชายใหญ่
น่ารักดู
ใช่ อันนี้อันนี้ชายใหญ่อันนี้หญิงเล็ก
ชายใหญ่หญิงเล็ก
เดี๋ยวหน้าก็จับแต่งงานแล้วครับ
จับแต่งใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวแม่เขาจะ
มาแห่ได้
จับลูกกันลูกเฮ้ยอย่าดึงขนนะ
หญิงเล็ก
อันนี้แก้วฟ้า
รับขวัญได้ครับรับขวัญน้องได้นะครับโอ้ย
รักรักพี่นะ
เป่าหูอะไรอ่ะ
เออ หญิงเล็ก แฝดสยามอาติรักษ์บอกอีกชายใหญ่
โอ้ยใหญ่
ขึ้นไปขี่
โอ้โห ไม่อยากเข้ามา
รักควานมากนะคะ
รักวานมาก
รักพ่อมาก
เดี๋ยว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 เจ็บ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 โอ้ย
ช่วยสิ
โอ้ดูคันคันเท้าดูดู
ของเล่น
เล่นไปเล่นมาเล่นไปเที่ยว จับหน่อยดิ จับหน่อย
ได้ครับรับขวัญได้ครับรับขวัญน้องได้นะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับได้นะครับจับได้กอดได้
สวัสดีครับคุณพลอยใสคุณนกยู
รับขวัญน้องได้นะครับ
ส่งสติ๊กเกอร์มา
มาทางนี้
หรือจะอยากจะเข้ามานั่งอย่างผมได้นะครับ
โอ้ยดูหญิงใหญ่ หญิงเล็กหญิงเล็ก โอ้ เหยียบช้าง
ลองไหมครับ
ให้สองเลย
ลองไหมครับ
มาให้ดูทั้งสอง
ลองนั่ง ลองนั่งได้นะครับ
จับหูจับหูได้ไหม
น้องสิบโลเอง
เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวย
แค่ แค่ไปเท่าไหร่เองแค่ร้อยห้าสิบสองเอง
อันไหนช้างแฝดแม่
นี่ไง